สวัสดีครับพี่น้องพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel และฟาร์มแหนแดงชาววังจังหวัดสระแก้ว นะครับ วันนี้มาแปลกนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยว่า หมอนี่มันลงมาทำอะไรอยู่กลางบ่อน้ำบ่อแหนแดงนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ก็ นั่งอยู่บนขอบมั่งอยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้างวันนี้ ลองลงมาในกลางบ่อน้ำนี่แหละนะครับ เหมือน จิบกาแฟ แล้วก็ หย่อนเท้าแช่น้ำให้ ปลาตอดเท้าสปาอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ที่อยากจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่องราวของความประทับใจนะครับ ของคุณลุงที่อยู่โคราชนั้นก็ท่านได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ ดีอกดีใจนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็ ถือว่าให้คุณลุงนั้นไปต่อยอด ทางด้านอาชีพเนาะท่านก็ประสบอุบัติเหตุขาหักเนาะออกจากงานจาก การเป็นยามรปภ.จากกรุงเทพก็กลับมาอยู่บ้านมา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ ก็ขาดทางด้านหัว อาหารไม่มีเงินจะซื้อก็เลย ด้วยความสงสารก็ ส่งไปให้นะครับ ก็ไม่ต้องรอเงินเดือนผู้สูงอายุออกอีกแล้วเนาะแหนแดงปันสุขนะครับ จากเกษตรวิถีบูรพาแล้วก็ ฟาร์มแหนแดงชาววังจังหวัดสระแก้วนี่แหละนะครับ ก็ พิจารณาเป็นเคสๆไปนะครับ จะให้ผมช่วย หมดทุกเคสมันก็คงไม่ไหวนะครับ มาวันนี้นะครับก็ มีอีกหนึ่งเรื่องราวความประทับใจอีกเช่นเคยนะครับ อยากจะมา ถ่ายทอดนะครับ มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ คือเมื่อวานนี้เองนี่แหละครับ ก็หลังจาก ที่ผมได้โพสต์ภาพนะครับ โพสต์คลิปลงไปนะครับ เกี่ยวกับที่ผม กำลังอยู่ในห้วงของการ ปิดฟาร์มนะครับ พักฟาร์มเพื่อที่จะทำการปรับปรุงบำรุง บ่อแหนแดง แล้วก็ เป็นการพัฒนาพันธุ์แหนแดงในฟาร์มตัวเองนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ คือตอนนี้ผมไม่มี แหนแดงออกสู่ท้องตลาดออกจำหน่าย ไปรับใช้พี่น้องของเรานะครับ ผมเพิ่งจะลงใหม่นะครับ ลงเมื่อวานนะครับ นับหนึ่งเมื่อวานวันที่ 21 ประมาณ 20-21 นะครับ เมื่อวานนี้ครับ มีสายโทรมา จะมาสอบถามแล้วก็จะสั่งซื้อแหนแดงนะครับ ทางผมก็ บอกไปตามนั้นแหละนะครับ ว่า ผมยังไม่มีแหนแดงนะ ผมเพิ่งจะปรับปรุงบ่อแล้วก็จะทำการลงแหนแดงใหม่ แล้วก็ จะมีแหนแดง ออกส่งออกได้นี่ก็จะประมาณช่วงนู่นล่ะครับ ต้นเดือนมีนาคมนะครับประมาณสักวันที่5ถึงวันที่7นั่นแหละนะครับ ถึงจะมีแหนแดง ผมก็บอกว่า ถ้ารีบร้อนนะครับก็สามารถไปดูที่ฟาร์มอื่นเจ้าอื่นก่อนก็ได้นะผมก็บอกไปแบบนี้นะครับ แต่แล้วนะครับมันก็มีคำตอบนะครับจากท่านบอกมาว่า ไม่เป็นไรผมไม่รีบ มีเมื่อไหร่ก็ค่อยส่งมาพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยส่งมา ผมรอได้ นี่แหละครับ คำนี้แหละนะครับมัน น้ำตามันก็จะไหลนะครับว่า จากที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยมาหยิบมาจับมาทำเนี่ยแล้วก็ถ่ายทอดไป ก็ไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะเป็นจุดประกายให้พี่น้องของเรานะครับแล้วก็ผู้ที่มาเห็นมาสนใจ แล้วก็มาให้ความไว้วางใจกับฟาร์มแหนแดงเล็กๆแห่งนี้แหละนะครับ อันนี้ผมเจอเป็นท่านที่สองแล้วนะครับที่เกริ่นแบบนี้มานะครับ ท่านแรกนะครับย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วงที่ผมประสบปัญหา หนักๆมานะครับช่วงประมาณมิถุนากรกฎาของปี64นะครับ ช่วงนั้นก็แบบเดียวกันครับผมประสบปัญหาผมถอดใจไปแล้ว ผมจะเลิกทำแล้วนะครับ นะทีเนี้ย มันก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับขอบอกว่าอยู่ทางภาคใต้นี่แหละนะครับอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นผู้หญิงนะครับท่านโทรมา ก็จะมาสั่งซื้อแหนแดงเหมือนกันนี่แหละนะครับผมก็บอกไป เหมือนแบบนี้แหละนะครับ ผมยังไม่มีแหนแดงนะผมก็กำลังจะปรับปรุงบ่อใหม่อยู่ ผมว่าผมจะกำลังจะลงใหม่แต่ผมยังไม่มีเวลานะครับ และคำ ตอบนะครับคำให้กำลังใจจาก คุณลูกค้าผู้หญิงท่านนั้นน่ะ ท่านก็บอกมาว่า ยังไงก็จะรอนะฮะ ทำมาเลยพร้อมเมื่อไหร่ ส่งมาได้เลยไม่รีบ ต้องการที่จะสนับสนุน นะ อยากได้ของฟาร์มนี้แหละของคุณนี่แหละของเจ้านี้แหละไม่เป็นไร จะเป็นเดือนก็จะรอส่งมาเลย รอได้ เขาคาดหวังกับเรา เขาต้องการของเรา แล้วเราจะไม่ทำให้มันดีให้มันได้คุณภาพสมกับการรอคอย ที่เขาต้องการเจาะจงของเรามาเลยอ่ะ ถ้าจะว่าเป็นเปรียบก็คือจองกฐินอ่ะจองกฐินวัดนี้อ่ะยังไงก็ถึงวันก็จะไปทอดอ่ะนะครับ <laughs> คือไม่ไปจองวัดอื่นแน่นอนนี่แหละครับแบบนี้แหละครับ มันก็เลย ทำให้ผมมีกำลังใจเรื่อยมานะครับจนมาถึงวันนี้ก็มาเจอคำนี้อีกเช่นเคยนะครับ มัน ยังไงมันก็จุกอกจุกคอเหมือนกันครับ มันพูดที่จะออกมาเป็นคำพูดอาจจะประติดประต่อไม่ค่อยถูกนะครับแต่ว่ามันเปี่ยมล้นด้วยกำลังใจ ทำให้ผมเนี่ยมี กำลังแรงใจที่จะ ทำต่อมาพัฒนานะครับให้มันดีนะครับ สมกับที่พี่น้องให้ความไว้วางใจนี่แหละนะครับรอคอย แหนแดงจากทางฟาร์มนะครับ แล้ว ก็มีอีกท่านหนึ่งครับเช่นเคยครับเมื่อคืนนี้เองนะครับก็เป็นวันเดียวกันกับเจ้า ลูกค้ารายที่2ที่อยู่โคราช ท่านก็ทักแชทมานะครับ มาสอบถามเหมือนกันนี่แหละอยากจะสั่งซื้อแหนแดง ท่านนี้อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่ทางภาคใต้ ผมก็บอกไปเหมือนกันนี่แหละครับว่าตอนนี้ผมปรับปรุงฟาร์มอยู่ ผมยังไม่มีแหนแดงผมเพิ่งจะลงใหม่ ก็อีกประมาณ2 สัปดาห์ผมถึงจะมีของถึงจะมีส่งสินค้าได้นะครับ ผมก็บอกว่าถ้ารีบร้อนก็ไปดูเจ้าอื่นก่อนก็ได้นะฟาร์มอื่นนะครับก็ไม่เป็นไร หรือถ้าไม่รีบร้อนก็ลงชื่อสั่งจอง ไว้ก็ได้หรือจะยังไงนะครับ ท่านก็ว่า ไม่เป็นไรผมรอได้ เนี่ยครับ <laughs> มัน ยังไงฮะอันนี้ ผมก็ไม่ได้ว่าท่านอื่นที่โทรมาสอบถามผมแล้วก็ยกเลิกไปหรือว่ารอไม่ได้ก็เปลี่ยนใจไปหาเจ้าอื่นนะครับอันนี้คือผมยกมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับแต่ทุกท่านนะครับลูกค้าที่โทรมาหาก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนะครับของผม อย่างสูงสุดนะครับ ที่ ยังนึกถึงนะครับแล้วก็โทรมานะครับ บางท่านอาจจะโทรมาแล้วไม่ได้รับสายอาจจะไม่ว่างก็ต้องขออภัยนะครับถ้าผมเห็นผมก็จะโทรกลับสำหรับลูกค้าท่านที่สองนะครับ ท่านก็ว่า ไม่เป็นไรถ้างั้นผมลงชื่อจองไว้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะส่งออเดอร์ไปให้อีกนะครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่เฉพาะสั่งซื้อเฉพาะของตนเองนะครับ ยังไปสอบถามเพื่อนๆมาให้อีกว่ามีใครจะรับไหมโล2โลรวบรวมมาได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งมาให้อีกเรื่อยๆแล้วจะติดต่อสอบถามมาให้นะครับตอนนี้ก็ได้ออเดอร์อยู่5กิโลแล้วนะครับสำหรับท่านนี้แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อีก3ขวด จองไว้เลยนะครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ส่งมาเลย นะครับไม่รีบร้อน นะครับ ก็นี่แหละครับ มันคือความประทับใจนะครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่า แหนแดงนะครับที่ผมได้ทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ เฉพาะการ ผลิตแล้วก็ส่งขาย เพียงเท่านั้นนะครับแต่มัน เป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับมันเป็นสื่อนะครับเป็นที่ผมได้พูดเป็นโซ่ข้อกลาง ที่ชักนำพาให้ ผู้ผลิต ผู้บริโภคนะครับได้มาพบกันมา คุยกันมารู้จักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติสนิทกันไปทุกวันนะครับทุกวันนี้ ผมไม่คิดว่า ท่านคือลูกค้านะครับซื้อขายแล้วจบนะครับ มันคือการปฏิสัมพันธ์นะครับคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ด้วยกัน นี่แหละครับคือสิ่งที่ผม คาดหวังนะครับ ถึงแม้คลิปที่ผมจะนำเสนอไปถ่ายทอดออกไป ยอดวิวแต่ละคลิปนะครับ ได้ทะลุ100นี่ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันหรอกครับว่ามันจะต้องเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำผมถ่ายทอดไปเนี่ย บางคลิปผมอาจจะพูดมากไปนะครับก็บางท่านก็อาจจะไม่ชอบ มันคุยมันโม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะของผมนะครับมันจะเป็น ลักษณะนี้แหละนะครับ อาจจะ บางคลิปก็อาจจะหาสาระอะไรไม่ได้เลยนะครับบางคลิปก็อาจจะมีส่วนตัว บางคลิปก็เน้นเนื้อหาสาระมากนะครับมันก็ ผสมปนเปกันไปแบบนี้แหละนะครับ ก็อยากให้พี่น้องทำความเข้าใจเนาะนะครับผมก็หวังไว้นะครับว่าวันหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมทำผมได้สร้างผม ได้จารึกไว้นะครับในแผ่นดินนี่แหละแล้วก็ฝากคลิปคอนเทนต์ ลงไว้ในสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าทางเพจ ผู้ที่กำลังค้นหาความรู้นะครับหรือว่ากำลังประสบปัญหาบางอย่างเนี่ยเหมือนผมนี่แหละ บางอย่างมันก็มืดแปดด้านไม่รู้จะไปถามใครเจอปัญหาโน่นนี่นั่น มาเจอ YouTube นะครับ บางท่านก็เทคนิคแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับวิธี การประสบปัญหาการแก้ปัญหาหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้พี่น้องแต่ละท่านก็พิจารณาเอาเลือกเอานะครับ นำแต่สิ่งดีๆไปนะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับ สำหรับผู้ที่นำร่องมาก่อน ได้ประสบปัญหา มีประสบการณ์ก็นำมาถ่ายทอดไว้นะครับให้ อนุชนคนรุ่นหลังนะครับที่จะ มาทำเผื่อ มาเจอปัญหานะครับก็จะได้ มี วิชานะครับท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ พี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมแล้วก็ ทุกๆท่านที่ เคยติด โทรศัพท์ติดต่อสอบถามเข้ามาหรือว่าท่านที่เป็นลูกค้าได้สั่งซื้อแหนแดงจากทางฟาร์มแหนแดงชาววังจังหวัดสระแก้วแห่งนี้ไปนะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณ นะครับ อย่างสูงนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ มอบโอกาสให้โอกาส เกษตรกร ตัวน้อยๆนะครับคนหนึ่งได้ ก้าวขึ้นมานะครับเป็นผู้ที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ ให้กับพี่น้องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้อง ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ